วันนี้เป็น day เจ็ดนะคะ ยังไม่มีอาการอะไรที่แบบแสดงให้เห็นว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่ชัดเจนเนาะ ต้องขอน้องก่อนนะ ขอน้องก่อนเร็ว น้องจ๋า ขอแบ่งหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ขอหน่อยได้ไหม
เอาละค่ะ วันนี้เป็น day เจ็ดของการใส่ตัวอ่อนเนาะ จะขึ้นเข้มกว่าเดิมไหมนะคะ สิบวิค่ะ ตอนนี้ยังหนึ่งขีดอยู่ แต่เหมือนเห็นขีดที่สองเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ขีดที่สองเริ่มขึ้นแล้ว แต่มันก็ยังจางอยู่นะ ระหว่างนี้ก็สอดยารอนะคะ ตัวนี้เป็นโปรเจสเตอโรนเนาะ นี้สอดสอดหลังนะ ก็คือสอดที่ทวารหนักนะคะ ตอนนี้ต้องแช่เย็นนะ ไม่งั้นมันจะไม่ไม่แข็ง มันเป็นยาหัวจรวด อย่างนี้ค่ะ แล้วก็สอดให้สุดข้อนิ้วเนาะ ระหว่างรอผลฮอร์โมน เอช ซี จี เนาะ กลับมาดูนะคะ ก็เห็นสองขีดที่ชัดขึ้นนะ แต่ก็ยังไม่เข้มมากนะคะ วันนี้เป็น day เจ็ดเนาะ มันควรจะเข้มกว่าเมื่อวานสักหน่อยหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาจจะไปขอเจาะเลือดก่อนนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้เป็น day เจ็ดนะคะ ก็ยังไม่มีอาการอะไรที่แบบแสดงให้เห็นว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่ชัดเจนเนาะ แต่อย่างน้อยเราก็ test เจอสองขีดไปแล้ว วันนี้ก็จะ test ต่อค่ะ <laughs> ก็จะ test ต่อ แล้วก็จะกินสตรอเบอรี่ซีด้วย อยากกินรสลิ้นจี่นะคะวันนี้ ก็จะดื่มน้ำไม่เย็นนะคะในช่วงนี้กลิ่นหอมมาเชียว สีก็สวย กลิ่นก็หอม อมเปรี้ยวอมหวาน แต่ไม่มีน้ำตาลนะ ว้าว ป่วยไม่ได้นะจ๊ะ จังหวะนี้เป็นจังหวะสำคัญ ห้ามป่วย เคยมีประวัติซ้ำรอยอยู่แล้ว <laughs> รอบก่อนเคยป่วยไปแล้วทีนึง
ไก่ต้มซึ่งเขาก็เลยกินได้
นี่นะคะ ข้าวสวยไม่ขัดสีเนาะ นี่แกงจืดมะระยัดไส้หมูสับ ปลานิลทอดเกลือ ผลไม้ของเราคือวันนี้เป็นสับปะรดนะจ๊ะ แล้วก็วิตามินบำรุงเหมือนเดิมโอวาอนะคะ แล้วก็น้ำมันดีเจลาตินไฮซอยเหมือนเดิม สวัสดีค่ะแม่ๆ มาดูมื้อเที่ยงของวันนี้นะคะ เหมือนเดิม ข้าวไม่ขัดสีนะหนึ่งถ้วยน้ำจิ้มไม่ได้ทานเยอะมากนะ ไม่ได้เน้นที่คาร์โบไฮเดรตมากนะ แล้วก็อันนี้เป็นผัก watercress ไหมคะ ผักตัวนี้เรียก watercress หรือ watergrass เนี่ยไม่มั่นใจอ่ะ ตัวเนี้ยคล้ายๆตำลึงอะค่ะ นะผัดกับไข่แล้วก็กุ้ง กุ้งนี่ต้องเลือกแหล่งดีๆนะคะ เพราะว่าช่วงเราใส่ตัวอ่อนอยู่เนี่ย ถ้าเป็นกุ้งที่แบบเราก็ไม่มั่นใจอะที่เขาใส่สารอะไรบางอย่างเพื่อที่ทำให้มันสดอะเราก็จะไม่เลือกทาน คือครูก้อยจะซื้อที่ฟู้ดแลนด์เนาะ ซึ่งในฟู้ดแลนด์เนี่ยเราก็ไว้ใจได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ไข่ สองฟองนะคะ ผลไม้นะ ก็จะเป็นอะโวคาโดแล้วก็กล้วยไข่ นะคะอะโวคาโดนี่สร้างไขมันดีนะคะ ในช่วงที่เราฝังตัวอ่อนก็ยังคงต้องทานไขมันดี แล้วก็กล้วยไข่นี่มีวิตามิน บี เยอะ แล้วก็มีไฟเบอร์เยอะด้วยนะ ตอนเที่ยงครูก้อยก็จะเสริมวิตามินนะคะ ก็คือ โอวาออ เป็นวิตามินบำรุงเตรียมตั้งครรภ์ ตัวนี้ทานได้ยาวจนกระทั่งตั้งครรภ์ แล้วก็ยาวไปจนกระทั่งให้นมบุตรเลยนะคะ แล้วก็เฟอร์ติไนออยล์น้ำมันดีจะทาน สอง เม็ดนะคะ น้ำมันดี เก้า ชนิดสำหรับสตรีเตรียมตั้งครรภ์ อันนี้ โอวาออ นะคะ สี่ เม็ด ช่วงใส่ตัวอ่อนนี่ขาดไม่ได้เลยนะ ยังต้องทาน ตั้งครรภ์แล้วก็ยังต้องทานนะคะ พวกมัลติวิตามิน แล้วก็พวกโฟลิกต่างๆ พวกนี้ก็ยังคงทาน ขาดไม่ได้เลย โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรก จริงๆ ไตรมาสสอง ไตรมาสสาม ยังคงทานได้แน่นอนอยู่แล้วในการบำรุงสุขภาพร่างกาย ทั้งคุณแม่และคุณลูก แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยคือช่วงเตรียมตั้งครรภ์และช่วงตั้งครรภ์ไตรมาสแรก เพราะว่ามันมีความจำเป็นในการสร้างระบบประสาทของทารก ซึ่งเขาจะสร้างเสร็จตอน เจ็ด วีค ดังนั้นถ้าเราไปกินช้ากว่า เจ็ด วีค มันก็ย้อนกลับเวลาไม่ได้แล้ว ครูก้อยก็เลยบอกว่ามันสำคัญมากในช่วงก่อนตั้งครรภ์และตั้งครรภ์ สาม เดือนแรก แต่พอ สี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือน เราทานเพื่อบำรุงร่างกาย บำรุงครรภ์ได้เลย ให้นมบุตรก็ยังคงทานได้นะคะ จริงๆตัวนี้โฟลิกไม่จำเป็นต้องอัพเพิ่มหลังจากที่เราตั้งครรภ์ไปแล้วยกเว้นบางเคส เช่นเป็นเคสแฝด คุณหมออาจจะให้กินโฟลิกที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเป็นเคสครรภ์เดี่ยวก็ไม่จำเป็น สี่ร้อย ไมโครกรัมก็เพียงพอ เพราะว่าเรายังได้โฟลิกอื่นๆจากอาหารด้วยนะคะ น้ำมันดีนะคะ สอง เม็ด น้ำมันดีมีผลดีต่อ หนึ่ง ในเรื่องของฮอร์โมน สอง ในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนเลือด สาม ในเรื่องของการลดการอักเสบ สี่ ในเรื่องของวิตามิน อี นะคะ ที่ส่งผลดีต่อความชุ่มฉ่ำของมดลูกเนาะ ก็ สอง เม็ด นี่คือแบบนี้ พอมื้ออาหารครูก็จะกินพอมื้อเที่ยง
คุณแม่ใส่ตัวอ่อนก็ยังต้องบำรุงนะคะ
บำรุงด้วยอะไรเหรอคะ
บำรุงด้วยตัวนี้ค่ะ
อะไรอะ พี่สาวจะช่วยแม่เช็คหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ช่วยแม่เช็คลองเปิดดูสิคะ เลือกรสอะไรให้คุณแม่ดี
ผงช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอคะ
อันนี้ถ้าเป็นช็อกโกแลตไม่ต้องห่วงนะคะ มันยังมีประโยชน์นะคะ ช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ ไม่ขม ไม่คาว ไม่มี น้ำตาล
โอเค เดี๋ยวจะชงกับนมแพะแล้วก็นมอัลมอนด์นะคะ
เริ่มจาก
ตักนมก่อน
ตักนม
นมอัลมอนด์
เทลงไป ในแก้ว
แล้วก็นมแพะอีกหนึ่งกระป๋อง
อันนี้นมแพะของครูก้อยนะคะ
ของครูก้อยอร่อยมาก นี่ดูนมแพะของแม่ก้อย
ไม่สาบนะคะ
ไม่สาบขอกินก่อน
อืม
มันอร่อย
มันก็จะหน้าตา แบบนี้
นี่เหรอคะ
แล้วก็ปิดฝา แล้วก็เขย่า shake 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 shake
ไม่ได้จะแบ่งไหมคะ ต้องขอน้องก่อนนะ ขอน้องก่อนเร็ว น้องจ๋า ขอแบ่งหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ขอแบ่งหน่อยได้ไหม
เอาน้องแบ่งให้
เสียงนมหรือเปล่า
พอไหม เชิญค่ะ เชิญค่ะพี่ไม่ได้
จะปากเหลอะนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ
บำรุงผนังมดลูก บำรุงไข่ ใส่ตัวอ่อนไปแล้ว ตั้งครรภ์แล้ว ให้นมบุตรก็ยังต้องทานนะคะ โปรตีนเฟอร์ตี้ทานได้ทุกช่วงเลยจ้า บำรุงกันเน้น
ๆ ห้ามกินแบบนี้
ๆบำรุงกันยาวๆ ท้องแล้วก็บำรุงครรภ์ ลูกเราโตเราก็ให้บำรุงร่างกาย ดูสิ หนูกี่ขวบแล้วลูก
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบค่ะ มาดูมื้ออาหารนะคะ เป็นข้าวต้มนะคะ เป็นข้าวกล้อง ผัดบรอกโคลี ผักรวมนะคะ ไข่เป็ดต้ม ปลาอินทรีทอด ผลไม้ก็จะเป็นมะละกอสุกนะคะ กับถั่วแระ หลังมื้ออาหารค่ะ โปรไบโอติกทุกวันนะคะ ลำไส้ต้องมีจุลินทรีย์ที่สมดุล มดลูกก็ต้องมีจุลินทรีย์ที่สมดุลนะ แล้วก็เลือกจุลินทรีย์ที่ใช่เพื่อชาวเราเนาะ ปลอดภัยและใช่นะคะ ช่วงฝังตัวอ่อนก็ยังคงทานนะคะ ตั้งครรภ์ไปแล้วก็ยังคงทาน ให้นมก็ทาน อร่อย แม่ๆ คะ ครูก้อยไปดูระบบหลังบ้านมา พบว่าแม่ๆ ที่ดูคลิปความรู้เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากของครูก้อยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ยังไม่ได้กดติดตามเพจนะ ครูก้อยเตือนนะแม่ๆ นะ รีบกดติดตามเพจ Baby and Mom เอาไว้เลย กดติดตามกด Follow แล้วก็กดรายการโปรดหรือว่า Favorite ไว้เลย ครูก้อยมั่นใจว่าความรู้ยิ่งมากโอกาสสำเร็จยิ่งสูง กดเลยค่ะแม่ๆ